สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าการนะคะ มีสินค้าครบชุด พร้อมใช้งานราคาพิเศษมาให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงมือสอดไม้สักนะคะ คุณลูกค้าได้ไม้สักแข็งแรงสวยๆกันไปกันแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น 2 ระบบนะคะ คุณลูกค้าขาหานกก็ได้หาปลาก็ได้นะคะ คุณลูกค้าได้ครบชุดไปเลยนะคะ ได้อะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าจะได้ไกเซฟตัวนี้เป็นไกสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ รับประกันตลอดอายุการใช้งานค่ะ คุณลูกค้า และจะได้ปีกเหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นปีกเหล็กยาว 40 เซนนะคะ คุณลูกค้ายางมัดสำเร็จแบบนี้นะ ตัวนี้หาปลานะคะ ตัวนี้ 1 ระบบนะคะ แล้วก็จะได้ไปอีกแบบนี้ตัว 2 ระบบไปแบบนี้เลยนะคะ ได้ไป 2 เส้นแบบนี้เลย ท่อพันสาย PE ค่ะ ลูกดอกไป 1 ดอกนะคะ คุณลูกค้าและลูกเหล็ก 5 มิลไปทั้งหมด 30 ลูกค่ะ คุณลูกค้าค่ะและยังไม่พอค่ะชุดนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้ roller ไป 1 คู่แบบนี้เลยนะคะ roller ไป 1 คู่ค่ะ คุณลูกค้า แล้วก็แว่นตัดแสงนะคะ แว่นตัดแสงหาปลานะคะ 1 อันค่ะ คุณลูกค้าชุดนี้อยู่ที่ราคา 1,549 บาทเท่านั้นนะคะ 1,549 บาท ยอดเก็บปลายทาง 1549 เท่านั้นค่ะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ได้ครบชุดพร้อมใช้งานค่ะ แกะกล่องออกแล้วสามารถออกหมายได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ โทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ